อะไรนะจำไม่ได้
สวนตำสั่ง
ชื่อร้าน ชื่อร้านสวนตามสั่ง
มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้ว
โอ้โหอาหารว่างเลย
อาหารว่าง โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราสองคนมากินอาหารร้าน
อืม
อะไรนะ
สวนตำสั่ง
สวนตามสั่ง
ตำ
บรรยากาศ
ไม่ใช่ตาม
สวนตามสั่งอ๋อ
เออตำ
อยู่แถวไหนไม่รู้
อยู่ซอยอะไรเนี่ย
อยู่ซอยอะไรไม่รู้อยู่เข้ามาในซอย
อืม
อยู่แถวแถว
แถวอะไร แถวซอยขุนหาญเนี่ย
นั่นนะมั้งไม่ค่อยคุ้นเคยแถวเนี้ยเพราะ
อืม
เราไม่ใช่คนแถวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้มาเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ มาครั้งแรกมาร้านสวนตำสั่งก็เป็นอาหารพื้นบ้าน
อืม เอาโชว์ดูเมนูสิมีอะไรบ้าง
มาเมนูประเภทผัดก็มีเยอะนะคะผัดขาหมูผัดรังไข่ผัดไก่บ้านผัดกบผัดหนูนาปลาไหลนกเนื้อ มีอึ่งด้วยนะ <laughs> แล้วก็มีผัดฉ่าปลา กดปลาคังปลาบึก
เมื่อกี้สั่งในผัดเผ็ดปลาไหลหมด
หมด
ก็แสดงว่า
ขายดี
เอออันไหนก็ ลองลุ้นเอาว่าจะมีไม่มีใช่ไหม
แต่ส้มตำเขาก็น่ากินนะ
หมดละ
โอเคค่ะ
ปิดกี่โมงเนี่ยกี่ทุ่ม
ไปกินกี่ทุ่ม2:20
อ๋อแสดงว่าเขา
ขอเพื่อนกัน โอเค
เอาต่อต่อต่อคุยต่อเมาส์ต่อสิวันนี้ทำอะไรทั้งวันน่ะ
ก็
น้ำมันแดงนะเนี่ยเมื่อก่อนไม่แดงอ่ะไอ้ประปาของพายชุมพลน่ะ ใช่ไหม
เราไม่ได้ใช้ประปาพายชุมพลนะ
ฮะ
เราใช้ประปาของบ้านคลอง
อ้าว
ใครบอกประปา
บ้านคลองใช่ไหม
ไม่ ของเราบ้านคลองเราไม่ได้อยู่เขตพายชุมพล
เออ เมื่อก่อนนี้
เราใช้ของวัดสุสวัสดิ์อะช่วงนี้ฝนมันลงเยอะ
เมื่อก่อนมันใสนะ
น้ำมัน เพราะว่าน้ำมันเลยขุ่นแม่น้ำลำคลองมันขุ่นก็คงจะ
อืม
ต้องใช้เวลาแบบใส่คอลงคอลีนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นหน่อยละ
น่าอะไรนะบนหัวนะภาพอะไร ผัดเผ็ดอะไร
เผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบวันนี้กบหมดเหรอ
กบมีกบมี
อ้าวไม่ได้สั่ง
กบมีสั่งไปแล้ว
เหรอ
สั่งผัดเผ็ดกบ
เออ
ผัดเผ็ดทอดกุ้งฝอยแล้วก็ ต้มยำไก่บ้าน
อืมต้มยำไก่บ้าน
แต่อีกอันนึงข้างหน้าค่อยมากินเพราะวันนี้ ไม่ค่อย อยากกินเท่าไหร่ส้มตำ <laughs> เห็นมี
ช่วงนี้เห็ดถอบ
เห็ดถอบกำลังมา
เราประสบการณ์ไปหาเห็ดถอบหน่อยสิ วิธีการ เลือก location ที่จะมีเห็ดถอบขึ้นอ่ะ
ก็ในพุ่มไม้ที่มันชื้นๆ แล้วดินมันจะแตกๆดินมันจะแตกๆแล้วมาเด็ดเห็ดถอบเนี่ยมันจะอยู่ในดิน
เหรอ อืม
แล้วก็เขาก็จะมีตะขอใช่ไหมตะของอๆแบบเนี้ย
อืม
คล้ายๆเคียวอ่ะ แต่ว่าปลายมันจะไม่แหลม ก็เอาไปคุ้ยๆดู แล้วมันก็จะ
อืม
ถ้ามีมันก็จะขึ้นแล้วมันจะมีรอบๆสนุก ตอนเป็นเด็กๆอ่ะเคยไปหาอยู่
เหรอ มันแถวอะไรใต้ต้นไม้อะไรป่ะ
ในต้นไม้อยู่บนเขานู่น
ตรงบนเขาเนี่ยเหรอพื้นราบไม่มีไง
ไม่มีอ่ะ ต้องเขา ต้องอยู่บนเขา
เห็ดถอบเนี่ยนะ
อืม
ต้องมีหินด้วยเหรอ
ไม่ต้องหินก็ได้เอาที่มันชื้นน่ะ มันก็เกิดจาก
แต่ชอบกินฉันชอบกินมากกว่าไอ้นั้นนะ
มันเกิดจากสปอร์เกิดจาก
ชอบกินมากกว่าเห็ดโคนอีกอะ
รา เห็ดถอบตอนนี้กำลังออกกำลังแพงเมื่อเช้าเจอ350
โลละเหรอแก่ด้วย
ปรากฏว่าแก่
เห็ดถอบนี่จะอร่อยต้องเป็นอ่อนๆอ่ะ
ไม่อร่อย อ่อนในสีขาว
แล้วที่
ข้างในสีขาว
แก่ๆมันจะดำใช่ไหม
แก่มันดำแล้วมันแข็ง
อ่ะมันไม่กรอบอ่ะ
กินไม่อร่อย มันเหนียว
กรุบ เหนียวกรุบกรุบอ่ะ
เหนียวกรุบๆมันก็ต้องเป็นในสีขาว
เอามาต้มใส่เกลือ
ล้างน้ำให้สะอาดเป็นสิบสิบรอบนู่น
เอา
เสร็จแล้วก็เอามาต้มผ่า
เราขี้เกียจล้างเราเอาไปใส่ถังปั่นเลยไหมเครื่องซักผ้า
อันนั้นคนมักง่ายมันคน ใส่ถังปั่นมันผิดประเภท
เหรอมันแรงไปไง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ของบางอย่างผิดประเภทมันใช้ไม่ได้
ได้เราก็ใส่ตะกร้าแล้วก็ปั่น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 ได้ไหมนะ หรือต้องใช้มือถูเอา
มันต้องใช้มือถู ในเครื่องซักผ้าเนี่ยสารพัดผ้าที่เราไป สกปรกมาแล้วเราจะเอาดินเข้าไปใส่อีกทำไม
อืม ไม่ประเด็นเครื่องซักผ้าจบแล้วตอนนี้มาประเด็นแบบเอาใส่ตะกร้าไงแล้วก็
เขาก็ใส่ตะกร้ากันทั้งนั้นแหละแล้วก็ล้างล้างล้าง
เอามือถูไง
ก็เอามือแค่ทำแบบเนี้ย
แล้วจะดูไงไอ้เห็ดถอบแก่กับอ่อนอ่ะ
ขยี้ แล้วบีบดู บีบดู มันก็สังเกตยากบางทีคนซื้อไม่เป็น
อ่ะเสิร์ฟน้ำหน่อยเสิร์ฟน้ำหน่อยเอาน้ำแข็งลงหน่อยมันละลายไว
ส่วนใหญ่มันก็ มันไม่มีแก้วจะเสิร์ฟไง
อ้าวเขาไม่เอาแก้วมาให้อ่ะ
อืม น้ำแข็งเอาคืนไปงั้นนะ เอากระดกคนละขวด
เออ อืมเอายกไปเลยยกไปคืนจะได้ประหยัด
ยกไปให้คืนเขา
ระวังหัวเด้อ
เสียวหัว
มันคมนะเนี่ย
น้องคะพี่ขอเอาน้ำแข็งคืนแล้วกันจะกระดกขวดเอาขวดเย็นอยู่แล้ว <laughs> โอเคได้นะ
แล้วก็ให้ดูบรรยากาศ รอบๆร้าน นี่ก็เป็น
อ๋อขอโทษทีเอาไว้นี่นะ
คา หญ้าแฝกตรงนี้เป็น
พอดีจะเสิร์ฟว่าแก้วไม่มีก็เลยเดี๋ยวกระดกขวดเอา
คมมันเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องเอาละค่ะเดี๋ยวพี่กระดกขวดเอาง่ายดี
เป็นอาหารสไตล์ไทยๆ ตอนนี้กำลังกระหน่ำ summer sale นะ ครัวแม่ครัวก็ เร่งทำอาหารมีเมนูมากมาย ในนี้ก็มีใน Grab เลยนะฮะ ในแอป Grab ก็เห็นมีขึ้นมาเหมือนกัน ถ้าเราสั่งเมนู แต่ที่บ้านก็ค่อนข้างจะไกล บรรยากาศดี
ร้านนี้สไตล์
ต้นไม้
สวนเนาะ ก็มาก็ระวัง
ต้นไม้เยอะ
ยุงแล้วกัน แล้วก็ฝนลงชุกก็ระวังงูด้วย
เมื่อวานก่อนนู้นน่ะงูเข้าบ้าน
งูอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นงูปีกแก้ว งูปีกแก้วฟันเล็กคม
มีพิษไหม
ไม่มีพิษ
ขึ้นชื่อว่างูแล้วก็กลัวทั้งนั้นแหละ
แต่ถ้าเราเรียนรู้เกี่ยวกับงูเราก็จะไม่กลัวจนเกินไป งูก็มีพิษต่อระบบประสาทกับระบบเลือด
ไม่ค่อยยาว
นะ
พอแล้วไม่ค่อยยาว
เดี๋ยวรอดูอาหารดูหน้าตาอาหารกัน แล้วพรุ่งนี้ไปวัดวังหินวะน่ะเธอ ลองพูดคุยกับวัดวังหินสิมีอะไรเด็ดๆ
ไม่มีอะไรเด็ดหรอกเขาก็สอนตามหลักของพระรัตนตรัยนั่นแหละ
นั่นแหละก็คือ เด็ดก็คือพระอาจารย์
มันไม่มี คือแบบว่าพระอาจารย์ เนี่ยวัดเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำกิจของสงฆ์อะที่แบบดูสง่างาม ตีสี่นี่จะต้องทำวัดละ ตีสี่ทำวัด คือทุกวันน่ะ แล้วก็ จะไม่มีแบบสายมูอะ จะมา ให้เลขให้หวยรดน้ำมนต์หรือใครจะไปบวชไปอะไรเนี่ย
จะเน้นในเรื่องของ สติปัญญา
สายปัญญา บอกเลยว่าเป็นพระสายปัญญา
ให้ปัญญา
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนที่จะไปบวชเนี่ยนะถ้าบวชรูปเดียวเนี่ยอย่างน้อยต้อง1 เดือนขึ้นไป แต่ถ้าบวชเป็นหมู่คณะสมมติว่าเป็นวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะ ครึ่งเดือน หนึ่ง การบวชเนี่ยนะ ห้ามไปวนรอบโบสถ์แบบว่าประเภทแบบว่า แห่นาคกินเหล้าเมายาอะไรอย่างเงี้ยวัดนี้จะไม่ให้ทำคุณจะไปบวชวัดไหนก็ได้แต่ถ้าจะมาจำวัด ที่วัดวังหินเนี่ย ให้มาได้ แต่บางคนเนี่ยมาแล้วแบบ ขัดเกลาจิตใจได้เลย
แล้วการเตรียมตัวไปวัดเนี่ย ไปวัดวังหินเนี่ย ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
วัดวังหินเนี่ยนะจะบอกให้
เอาเรื่องการแต่งกายก่อน
การแต่งกายแต่งยังไงก็ได้
เอางั้นก็แต่งตามสบายใส่ชุดว่ายน้ำ
แต่งตามสบาย ถ้าอย่างนั้นก็ดูว่ามันเหมาะสมไหมใส่ชุดว่ายน้ำถามว่ามันเหมาะสมที่จะไปวัดไหม
เออใส่ชุดบอลได้ไหมเสื้อบอล
ใส่เสื้อกล้ามใส่อะไรเงี้ยมันได้ไหมมันก็ไม่เหมาะสม
ก็ต้องบอก
มันอยู่ที่
ชุดขาว
สามัญสำนึกของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องชุดขาวชุดอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่ชุดโอ้โหกูจะใส่กระโปรงสั้นจูไป ใส่เสื้อกล้ามไปอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะ มันก็อยู่ที่สามัญสำนึกของเราที่จะ คิดได้อะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันก็ ใส่แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อย ใส่เสื้อยืด กางเกง กางเกงธรรมดา
เกงยาวหน่อย
กางเกงขายาว
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้มันดูสุภาพ
สุภาพเรียบร้อยไปใส่
ไม่เป็นการ
ชุดว่ายน้ำควายที่ไหนเขาจะให้
เปิดเผยเนื้อหนัก
มันก็ไม่
แล้วต่อไปเตรียมอาหารไปใส่บาตรยังไง
การว่าแต่งตัว คำว่าแต่งตัวยังไงก็ได้เนี่ย
เอาพอประเด็นแต่งตัวจบเอาเรื่องอาหาร
มันไม่จำเป็นที่จะว่าต้องนุ่งขาวห่มขาว คนเรามันขาวแต่ข้างนอก แต่ข้างในจิตใจมันไม่ขาว
เอาเรื่องอาหาร
มัน
ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ไม่ใช่ คุยแซงนี่จะไม่คุยนะถ้าอย่างเงี้ย
เอาเรื่องอาหารดิ
อาหารก็ มีแต่ตัวไปก็ได้นะ
อ้าว
เอาแต่จิตหัวใจไปมีเงินไปข้างในนะเขาจะมีร้านค้า ทุกวันอาทิตย์เนี่ย วัดเนี้ยเขาจะทำบุญ เพราะว่าเขาให้คนที่แบบ เป็นพุทธศาสนิกชนน่ะ ไปทำบุญในวันอาทิตย์ เหมือนกับศาสนาคริสต์น่ะเขาก็จะไปวัดเขาก็จะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ แต่วัดนี้เขาเปิดให้พุทธศาสนิกชนน่ะ ไปทำบุญกันวันอาทิตย์ แล้ววันพระเขาก็ทำอยู่แล้ว นี่แหละเขาเปิดกว้าง ใครจะไปฝึกสมาธิเขาจะมีคอร์สปฏิบัติธรรมตลอด อย่างเงี้ย
แล้วเมื่อเช้าเธอเอาอะไรไปใส่บาตรอ่ะ
อ่ะเมื่อเช้ามันไม่ใช่วันอาทิตย์อ่ะ
เอออาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว เราจะเอาแกงอะไรไปก็ได้ เราจะแกงไปหรือจะไปซื้อข้างหน้า
ข้างหน้าก็มีขายใช่ไหม
ข้างทางก็มี มีในวัดก็มี
ตรงไหนหน้าวัดพายชุมพลเหรอ
หน้า ในวัดเลยที่เขามีร้านค้าชุมชนเข้าไปขายอ่ะ เขาก็จะมีพวกผลไม้มี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาทอดเป็นของแห้งๆอ่ะ แต่ข้าวอาจจะไม่มี ทั้งนี้และทั้งนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปใส่อะไรตรงนั้นก็ได้ มี อาจจะทำบุญไปอะไรไปก็แล้วแต่เรา
เอามันเป็นความเคยชินแบบเวลาไปวันพระ
ถ้ามันเป็นถ้าเราไปเราอยากจะไปทำบุญจริงๆหุงข้าว
เออก็นั่นแหละ
กับหนึ่งอย่างสองอย่างแล้วแต่เรา
เออก็มาตรฐานทั่วไป
ขนมหวาน ผลไม้อะไรก็แล้วแต่เพราะว่า
เอาน้ำไปด้วยไหม
อ่ะเอาน้ำไปด้วยสิทำบุญก็ต้องมีน้ำเวลาไปทำบุญที่นั่นน่ะ เราก็จะทานข้าวที่วัดเลยกินข้าวกันที่วัดเลย
อืม
พอกินข้าวอะไรเสร็จเขาให้ตักพอประมาณเหมือนกับวัดป่า ตักใส่ในจานเดียวนะ
แล้ว
ไม่ใช่มายกเทโพกเทอะไรเงี้ยเพราะอาหารที่เหลือเนี่ยเขาจะเอาไปให้ผู้ป่วยที่ติดเตียงที่อยู่ตำบลพายชุมพลน่ะ
อ๋อ อืม
เขาจะคืนให้กับสังคมอย่างเงี้ย
อืม
ไปถ้าใครไม่เคยไปก็ลองไปสัมผัสดูเป็นวัดที่สะอาดสะอ้าน
อืม อืม
ขยะนี่ไม่มีเลยเพราะว่าวัดนี้ทำน้ำมันเองด้วยนะจากถุงพลาสติกอ่ะ
อ๋อเหรอ
เขาได้รับรางวัลวัด อะไรอ่ะ
พัฒนาดีเด่น
วัด พัฒนาวัดอะไร วัดประชารัฐ
อืม
ยาวเกินเปื่อละ
อย่าเพิ่งเบื่ออ่ะตอนนี้
ปิดเถอะ
ยังไม่ปิดเดี๋ยวเราก็คุยประเด็นอื่นนะครับ
ไม่
เมื่อตะกี้ก็ประเด็นเรื่องของวัดวังหิน สถานที่นี้ก็คือสวนตำสั่งนะฮะก็เป็นร้านอาหารสไตล์อาหารป่า
พูดหลายรอบแล้วเนี่ย
ปลาแม่น้ำ อันนี้เราก็จะมาดูหน้าตาของอาหาร มาแล้วครับ
มาแรง
เมนูแรกถูกไหมนะ
เนี่ย
ยำอะไร
ผัดเผ็ดกบ ดูสิอ่ะผัดเผ็ดกบ
อืม ผัดเผ็ดกบ อ่ะคุณปานินลองชิมดิวิจารณ์ดิ อืม รส
อืม
แซ่บอี ส้มตำช่วยชาติ ถูกใจไหมคะ
โอเค
ไม่เคยได้ยินเลยร้านเนี้ย
ไม่เคย อยู่ในหลืบในมุมเดี๋ยวนี้ร้านมันเยอะโลกอ่ะ
อ๋อนี่เขาก็ดังนะดูดิเห็นไหมแก๊ปเมื่อกี้ มี
เราไม่
ออเดอร์เพียบเลย
อีกอย่างหนึ่งแบบ ฉันไม่สรรหาเรื่อง ซื้อกินไงส่วนใหญ่จะทำเองไง
อืมทำเองก็ดี เมนูผัดเป็ดกบนะ ผมก็ไม่ได้สับละเอียดนะสับชิ้น
อืม
ใส่ก้างใส่กระดูก นี่อะไรเนี่ยใบมะกรูดเหรอ ใบมะกรูด ใส่อะไร ยี่หร่า ใช่ไหม ยังไม่ต้องปิดยัง
ก็
จะทดสอบระบบ จะดูที่ไมค์มันต้องชาร์จเปล่า จะดูความยาวของไมค์ด้วย ว่าได้กี่นาที
อืม ได้นานอยู่แล้ว
นี่
เออเผ็ดแซ่บ
อืม
คนที่สไตล์ชอบกินอาหารป่าๆเหมาะขี้เหล้าอ่ะ
ยี่หร่า
ขี้เมาอ่ะ อาหารสายขี้เมา
ไม่กินมาก็กินได้มันรสเด็ดรสจัด
แต่ส้มตำกุ้งฝอยเขาก็น่ากินนะ
เดี๋ยวสั่ง เหลือเมนูอะไรที่ยังไม่มา
สอง
จี๊ดจ๊าดเผ็ด
ขอบคุณครับ ไอ้หนูนี่ทำงาน
เหมือนเจ๊บอะแต่งตัว
อันเดิมอ่ะ กรุงเทพ
เผ็ดจัง
ยุติก่อน
เดี๋ยวที่รออีกสองเมนูให้มาครับ
เหงื่อแตกละ
ถ่ายยาว จะน้ำใส่ได้ไหม มาแล้วมาแล้ว
มาเยอะเอ้ามาแล้วต้มยำไก่บ้าน ขอบคุณครับ อุ้ยขวดน้ำเร็ว
ต้มยำไก่บ้าน
วันนี้เราสั่งแต่ น่ากินอยู่
พวกจี๊ดจ๊าดเผ็ดแซ่บ เผ็ดจริงจัง นี่ให้ดู เหลืออะไรกุ้งฝอยอ่ะ
อืม
โอ้โหเหงื่อแตกเนาะ
ทำเหมือนปลาทูนเลยเนาะ ปลาทูนก็เผ็ดประมาณเนี้ย
อาหารป่าเขามีเผ็ดหลายมิติแล้วไม่ได้มิติเดียว
ทะลุมิติมีไหม
เผ็ดหลายมิติ มิติที่หนึ่งก็คือพริกแจว มิติที่สองพริกไทย ที่สามดีปลี ยี่หร่า อะไรกันกระวานอย่างเงี้ย เหมือนความหวานนี่เหมือนกัน เวลาเรากินกาแฟกิน กาแฟเย็น
แมงวันเยอะ
เมนูเย็นเนี่ยมันก็หวานหลายมิติไม่ใช่มิติของน้ำตาลอย่างเดียว เฉพาะน้ำตาลมันยังมีหลายมิติ มีหลายประเภท น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลปี๊บน้ำตาลอ้อย น้ำตาลเมืองเพชรเนี่ย มันยังหวานแตกต่าง นอกจากมิติความหวานของน้ำตาลแล้วมันยังมีนมจืดความมัน นมข้นหวาน เห็นไหม เวลามันผสมผสานกันมันจึงหวานแบบ หวานชุ่มชื่น หวานแตกต่าง หรือจะเป็นไอศครีมไอศครีมนอกนะ ไอกินไฮเคนดาสเนี่ย มันจะมีความมันความ หวานความนุ่มฉ่ำเย็นนะของไอติมไอศครีม ซึ่งแตกต่าง ไก่ไทยก็สุดยอด มันก็อร่อยตรงติดกระดูกเนี่ย เพลงนี้เราไม่อยากให้เปิดแล้วเนี่ยมันเข้ามาเองนะ ไป จิตจาด ต้มยำจิตจาด ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้ก็อย่าไปสั่งเมนูเผ็ดนะฮะมาที่นี่ว่า
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
นี่ว่าเราชอบกินเผ็ด
เดี๋ยวนี้ก็กินหนักไม่ค่อยได้คือเผ็ดแบบพอประมาณ
เหงื่อ เช็ดไปเรื่องอายเขา
นะตอนนี้กุ้ง อย่างกุ้งทอด กุ้งฝอย ใช้ไฟแรง
น้ำมันต้องเยอะ
น้ำมันเดือดจัด เดี๋ยวดูหน้าตา
น้ำมัน ไม่ท่วมก็ไม่ปล่อยให้หรอก
ใช่ไก่ไทยไหม เผ็ดเกินว่ะ
แสบท้อง เผ็ดๆอ่ะจะทำให้เรากินข้าวเยอะ
ลิ้นมันชา โอ้แมวมาไงวะเนี่ย <coughs> ไปเผ็ด รอกุ้งรอกุ้ง แก้เผ็ด ตรงนี้ข้าวหอมมะลิป่ะ
ไม่ใช่ หอมมะลิไม่ใช่เม็ดอ้วน ข้าวขาวธรรมดา
เผ็ดจิ๊ดจ๊าดไปดูหน้าดูปากเจอแล้วนะ โอ้โหปากเจอนะ
ปากไม่เจอกระเพาะพัง
กินเผ็ดมากก็ไม่ไหว
ไปหมด
เดี๋ยวรอเมนูสุดท้ายเบาเผ็ดหน่อย
สุดท้ายมาก็เออ
เขามีออเดอร์เยอะ
เผ็ดๆเนี่ยมันก็ชวนให้กินนะ
ถ้าแนวสวนญี่ปุ่นมันจะ <coughs> ฐานมันจะโล่ง จะมี ญี่ปุ่นอ่ะมันจะเห็นไหม ตรงส่วนโคนต้นไม้มันจะโล่ง ให้เป็นที่อยู่ของงู ของไทยนี่โอ้โหสนุกเลย ซุกได้ทุกมุมทุกกระถาง โอ้ยตอนนี้เผ็ดจนปากเจอแล้วครับ รอกุ้งมันไม่มาเลยวะ จิตจัด กุ้งสะเด็ดน้ำมันอย่างนั้นนะ
ไปช้อนอยู่
เห็นเขย่าไอ้ตะแกรงอยู่ <coughs> กี่โมงแล้วตอนเนี้ย
4 โมงเย็นแล้ว
กินอาหารตอนเนี้ยแล้วก็รอสักพักนึงไปออกกำลังกาย พุงก็สบายไม่ต้อง อึดอัด แล้วก็มันจะไม่หิว
จริงอ่ะ
ถ้าคนแบบ ลดความอ้วนแล้วก็ ไปกินหลังออกกำลังกายมันก็ไม่ยุบหรือไม่ลดความอ้วนโดยการแบบไม่กินอ่ะ มันก็จะหิวไง <coughs> ถ้าจะลดความอ้วนเนี่ยกินให้อิ่มเลย เนี่ยกินอย่างเงี้ยแล้วก็ไปออกกำลังกาย
ไปกินดึกอีกทีเหรอ
เอาดึกก็ไม่ต้องกิน ถึงกินมันก็กินไม่มากไง
ที่เห็นออกไปทุกวันทำอะไร
ไม่ได้ออก ไปดูบอลมั่ง เบาๆไม่ได้ไปนาน อร่อยไหมคะ
ไปทุกคืน
มาแล้ว มาแล้ว กุ้งกระด้ง
เหมือนกับคนเป็นไฮเปอร์
เออ ไฮเปอร์
มาแล้ว
เป็นไง
<laughs> มาแล้ว
อันนี้เอาทิ้งเลย เผ็ด นี่กุ้งกระด้ง
อ๋อ
เดี๋ยวสิ อ่ะ ชิมก่อน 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 ชิมกุ้งกระด้งก่อน
เบื่อแย่แล้วเนี่ย กินแทนที่จะอร่อยกว่าเดิม
อ่ะ กุ้งกระด้ง อ่ะ ปากเจอไหม
น้ำจิ้มก็ยังเผ็ดอยู่นะ
ก็อย่าไปกินน้ำจิ้มสิ น้ำจิ้มมันออกแนวซีฟู้ดอ่ะ
แต่อร่อย
โอเค ร้อนๆ อ่ะ โอเคแล้วฮะ ปิดไลฟ์แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเหงื่อไปปาก ปากเจอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ตอนนี้ผู้ชม 0 คน